สบัยดีพี่น้องปองไปเบอร์สปูสก้นพอกับพวันที่เย็ดพี่น้องเอ้ยวัอนี้พวันก็สิไปหาแม่แถานวลจันทร์พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหอดมือแบบมีเอฟซีพนนเงินมาให้เงินเดือนเพิ่นนั่นแหละเพิ่นให้เดือนละหาล่อยกรวันก็สินนำเอาเงินนี้ไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยไปก็สิไปกับน้องพรอดนะน้องพรอสบายดีสบายดีลุงป้านะก็สิพากันไปพ่นน่ะหายายนวลจันทร์นะโอเคแล้วพวันก็สิไปแวะซื้อซื้อลาบสิ้นมาให้เพนพนว่าเพิ่นอยากกินลาบสิ้นพี่น้องเอ้ย ราก็ซื้อของเจไดแคน้อยาเพนโอเคไปกันผ่อนเทือน่ายเลยอุกคนต้นกล้วยคือเย็นดีตนกล้วยต้นหน่อยจะอย่าพักง่ายก็ได้กล้วยต้วหน่อยคือเย็นดีสบายดียายสบายดีก่อนปลอดปยอดอดยู่ไม่แห้งเป็นเจไยายสบายดี มาตามพันธุ์าที่เขาแล้วบ่อืมกินกระแซบต้มเจียวเส้าเรือหน,นี่นี่เบื้องนคลิปบ่อเตียงว่าจะกินลาบสินี่ซื้อลาบสินมาให้กินนี่ยอา้าวลาบสินงัวนี่นทั้งลาบทั้งต้มเนี่ยเอา้านี่อันนี้หมูย้อนซื้อมาฝากเนยซื้อมาไดา้ก็กินบัววัดหลับนี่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 นลาบสิน,น หันหอนเนี oh ่ตบเนี no ่ยหอนเนี่ยเไเห็นหยังพักะเขือพักแก้มักแก้มมะจํำแก้วเช้าเดียวนนจํำแก้วละล่ะอันนี้กินกินลาบกินก็สนใดแล้วกินลกบแล้วแล้วมชิกินลาบเเออมแล้วัเน้วป้ต้นใม่ามฝนงามเนาะ Hom dẫn hôm nữa hết nữa. Hom dẫn nữa tụi mãi nữa, mát tụi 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 mát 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 ไปวัาได้หัวเขาอันนี้ไปฉีดวัคซีนเมื่อไหร่เนาะจ๋าเนาะฮะบ่ได้ไปฉีดวัคซีนไปเมื่อไหร่เนาะกะอันนี่ฮะฮู้ว่าจะน้ำบ้าเพราเขาอันนี้เนียงานกับเจ็บนี่ได้หรอเออมันหักใจมากใจมากใจมากมาเฮ็ดใจมาเฮ็ดมันบ่มื้อเช้าเลก็ลูกงานรักกระแยงเออลูกมาได้แล้วกับ ปลูกเช่าคู่ว่าอะไรก็เบิ่อต้มงไปอยู่ไปกวดหญ้าทั้งนั้นที่เช้ายนี่อกองหญงเญิมอยู่การแบ่งสิเฮ้็เฮ็ดเจตาเจ้าสว่าเสียหญ้าเนาะเออขอให้เบิร์ดโทรศัพท์ร้านเจ้าโทรหาบอกร้านเจ้าขอเบอร์โทรศัพท์เราโทรมาเห็นบอกใช่ เอาเราเอาเบอร์ขวายเบอร์แล้วแล้วเราขอเบอร์ขวายโทรหาติโทรศัพท์จอบไม่ยังยังโทรบอติดอีหล่ะใช่โทรศัพท์จอดนะไม่ได้เแค่เด้นะโทรบอติดเหรอบนบนบนในรล่งทะเบียนซิมบนเนอะเบนขวายเอามาบนบ้านบ้านหื่อื่อไรอื้อขอวายเบอร์ซื่ออือเอามาเอามาแต่บนรุ่งทนซิมบนรุ่งทะเบียนเนี่ยนะขวายอยากฟังข่าวหมู่บ้านก็ยังบ้าไดนเจ้ มันยังไงล่ะเนี่ยเลยว่าเนียงกบเน่าเน่าเน่าเน่มันเป่าห้าเนี่ยวพัดลมเออพัดลมน้อยโอ้พัดลมตัวเก่าเป็นเพล่ะบักง่ายๆนะนันเขาเอาไปลงเสียแต่หึงเหรอมันเทออกเบื้แล้วโอ้เพื่อไอ้สีเองไม่แปลงไยังไม่ได้มันเอาไปทิ่มเดลอของของเลาของเกลียดี ไม่ได้ชาเทศเปียกอยู่บางอยู่แม่งกับคู่ออกคู่ออกกันไม่ร้อเขาไม่มีกแบ่บางีเหมือนใ้เงินอบเอาทุกบาใต้กันยุ่งอะไรก็จะซื้อไม่หรอกเอเยฮะคนอะไรก็คอยซื้อมาใหายผัดลมนะนรถเอาจะเอาเน่้ยใหญ่เอาหนวยหน่อยบ่เออเอาหน่วยน้อยไม่เห่มันแห้งขวดบ่มันหนาวบ่ออไม่ให้หลันนี้อะ กินเพื่น <c oughs> อนิตัดลุ่มหน่อยอ่แต่กนินชิ้นหนึ่งนะเออใคซื้อวอยครซื้อาไม่เห่าบัดนี้เหรอบ่าเอาหน่วยไงเอาของเอาของของเล้าหรือเอาของไทยของไทยนะเอาของไทยหน่วยน้อยกันได้อืมวันทนนี่เนาะอืมัมน,น้ยไปเอาทั่วหมกหัวข่อยมากเห็นว่าที่เดิคุกออกคุกพก กินได้่ลาบสิ่งเนี่ยจมว่าอยากกิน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 ลาบสิ่งอยากกินลาบสิ่งลาบสิ่งมาใั่เนี่ยเจ็ดมัดเข่าติดบเรื่งเลย,เลย <c oughs> มันเป็นเัื่งใดหเบิ้งลุ่นเลยไอ้คอชีบเบิ้งของเราเนี่ยมันคอชีบซิมมาให้ยใหม่ไหมเ่าซิมนี่มันบ,บ,บนบบบน,นี้ลูกทะเบียนบนลูกทะเบียนมาเนี่ยเขาจะตัดตัดแต่สิดแตเปลี่ยนเบอร์ใหม่เลยเปลี่ยนซิมใหม่แล้วที่พักยังก็บ่้านไหนพักเถ้าหาก็บ่ติดโอัวเป็นยังเนาะว่าบ่มีสันไอ้ โบมี่ไม่เล็ว่าสงสัยกัปตัดเลยนี่นถอะแล้วไปซื้อมาใหายหรอกนี่เราโอนี้กัมาเกะมีอันเอฟซีปูผู้คนเน้นคนพยักกันแล้วที่เป็นทรงให้ทุเดือนเน่ยเดือนละหาลอยพี่น้องกัดเสียเงินมาหายเพิ่นน้องกัดเพิ่นกัให้ยยากทุเดือนนั่นแหละเพราะว่ากัดท่านนาทีกว่าให้เพิ่นทุเดือน บอกมหาหา่อยอะไม่ทรอหาบมานม,านมานันอกหาม้านมึงคืไม่ขึ้นเอ้าขอบอกขอบใจคนนลูก<อ>ลูกสาวจะขอบใจได้นางเด้อให้ดีไม่แห้งให้จะร่ำจะรวยจะเอามาให้ใครอีกแน่จะสองหมื่นคนก็ให้สุดเดือนคนเอาเพิ่มมาอยากะจือแต่ว่าคนม่ให้สุดเดือนสุดเดือนแล้นั่นแหละ แกใบเล่แกใบสื่อขนมกับต้มกินมีเงินก็ซื่อกินได้ไ <Oh ีเงินนน่ะนะลิมีเงินกระส้อมีเงินกระสือกินกื้สือกินได้ย่สิบเปอร์เนเชื่องารัสกระสือเลยเนี่ยกระสือตีปลาน้วเขามู่ว่าเลยก็มเขาขายตีนงลิปมันมาขายขาีนห่าเออก็ดีแ่ปลาน้ลดราคาพมเศียน้ะ รถราคาพิเศษได้บาเออือขักไหน่รถมินซนรถีนอกมีวัดวีพี่พ่เขาจมาีบัดัรรถราคาวีพี่บ่เขามาส่งหลามดีอันนี้ว่าวจะหายคู่เดือนแม่โดยโดยโดยโยแล้วก็หายคู่เดือนนั่เลยก็คือสินขั้นมีเอฟซีคนฝากคุณยายจะดีคนฝากมาหากับผมาก็เอามาหาย เราส่องขวยันสองอยเราส่องไงก็สองอื่นเขาส่องอื่นเขากับมีเงินมีข้าวาส่อขยกันนี่แหละไรซำไรกันไม่ให้ซ้ำนั่นแหละห้กินเหาอยากกันข่ายมีซ้ำไรกับกินน้ำกันนั่นแหละซ้ำไดซ้ำนั่นนั่นแหละเราลองทอดเนาะมี่ากินนี้ก็กินกันหาเห็ดหาหาเห็ดทาหน้มหาเป่าหไปกินอเนาะหมาวนีผมตกไม่ได้ก็ฝนจงมาว ขาขาวหมดาคนสิไป่ดไปีขอบุญาขอบโตเพื่อนขอบปญาอบ้านวท่านใยังเตอน่บออ๋ตอนไม่เห็นแต่หมเขาบต๊ไปเนาะตกะปลาเนี่ยตกเพื่อนนีแเปบ้านไม่ดีเพือนเราเย็นเลยพี่น้องเลยเย็นดีอากาศชุดมอเลยสาดสานจะได้จะได้หลงพ่อกับเขาเย็นนี่ เขาเขียนอยู่นี่กคับมาผู้นี้เป็นอ้ายผู้นั้นอ้ายผู้ผู้ยิ่งนะว่าอ่าสองคนบอกกันสองคนอันผู้ยิ่งถามว่าเรี่ยงเอาว่าจะเขาอยู่ดำเนี่ยมันบอยู่ถามแล้วมันเราบอยู่กันเมื่อไหร่ดูเราขันในหนังบ้าบ้าแสดาเมื่อกี้มันอยู่ดำอือันเอาเมื่อกี้ ดูน้ำมอมนเป็นใหมาสุดอาิยเมื่อกี้เยอกเออของลกเอ้ยขึ้น้ลกห่าห่าบ่าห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 ่าเ่าเออเ่าอเบอ่์ห่าห่าบ่ทห่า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 หลาห่า้าอ่าห่าข่าห่าห่ห่าบ่า่าห่หนาาส่่าห่าิมาห่าห่าห่าหา่่่า่า่ห่าา่น่ะ กินเบิดปลาผูดเดียนะอะไรมูย้อนเลยะพ่อจะกินแบบเสีดาลงแบบไหมเี่ยิสารายเลยคอยให้กินเปนหาจะลุกไม่ขใจมักเสลานะนเดี๋ยวสิลงพอไปเก็บเงินหนึ่งมาให้ประวัติิไไีบ้่งเหระนั่นนั่นกกต้ลน,นั่นน่นะนมมอะดรอาบลางเลยเกงๆ เออต้นงหลังไงตัน่งเพิ่มลหลยเลยองว่าสิลองว่าสิลาละวันหรอเ่จีลาว้าจนมาวนี่ก็ได้นี่ว้ขอจะเอามันชุกผลมันเทียผลมันแสบเออบังลยเพิมด้ลูกเอาเพิ่มเขาไปย้ควัน่ะเอไมาลูกองกันทีล่ะไ พอาศิลาเราหลายเลยพี่น,อน,น้อ,องนี่นีุ่กโคตรนี่นี่ถึงศิลานัวไข่เอาหน่วยสำไั้สำเนีงอยูนะ,ะน,นี่เ๋ยโอ้ศิลาหลาย้นี่ทอดนี่อดเอานีาน่เอา ทุกโดบ่ดก็เอาในเดียวนี่แหละหลับทุกแล้วไปเถ่าผขไปซื้อหลาบนิบมาอะไนะเอาอมืให้ทองฮะเอามางให้ทองใอาอมเมืองห้ององเป็นเร่งจบจับเนี่ยเมื่อฝากหนองคนอาไงจ้องมาดุเ้มอืเอามืให้ทนองทอง

ตนนัต้นันต้มนึงต้มนะต้มเพียนี่อันนี้อันนั้นอัลาบลาบก็ซื้อลาบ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 ดิบเอลาบุกไา้หข่ากระสีมดี่เถอันลาบี่ให้จเีเนาะอาเจ้าไ่ดีกัองีนห่ลาบี่ียจีนเสีหมดหัวลาบีกแมันแงมัดลาบีนแฮงมันนะกกีลาพอ เอาไปฝากไขาเนาะฝากท่องฝากท่องคนเนาะไปฝากท่องไปฝากลองท่องคนนี่มี่ยังจะฝากทั้งลูกทั้งหลานจากทาันน<ะ>้งฝนเนาะมี่ยังจะฝากทั้งลูกทั้งหลานจากทาั้งฝนเนเอาฝากฝากนะมี่คนเบิ่งอยเพิ่นเ<า>บ,บ,บ,บิ่งอยู่ฝากอีสั้นว่าคก็กินทอดกินเทืองก็ว่าไปเลยนางเอ้ยยายคือทอดเลยลูกเอ้อให้เจ้าอยู่ดีมีเฮงสุขภาพเข้มแข็งล่ะเอ้ย <c oughs> เก็บจะให้ได้ใครให้มีมันกายมาวิทย์มาวิทย์ให้มันกายเด้อะมาวิทย์บวโควิดมาโควิดคนเราไม่ได้คนอื่นมาวิทย์บ้านหลูกบ้านลืมคิดนฮอตในโบราณนั่นคิดนฮอดนีแหละยมดีไม่แห้งบ้านน้ำเพิ่งกัดเพิ่งกัดแซดมาหาว่าไปหาใยอยู่บ่หาหญ่าอยู่บ่ขอกระหมาอยู่ยเดือนเดือนเธอสองเดือนนี่แหละ บัวเลยคอยมาทุกตะกี้ค่าหลายอย่างยังจะคืนทอดหน่าบ่ลูกบุญบุญวันน่ะบุญมีบุญน่ะบัดโควิดยังจะสพมาเจอกันง่ายเอ้ยเจอหลานน่ะนะมีแต่หกษาสุขภาพเข้มแข็งไอ้บัดโควิดเนี่ยร้านจะสิมาหาแล้วเราเห็นหน้าหลานแล้วกินดิบง่ายว่ะมากรบเบิงน้ำกันอยู่แล้วบาทเท่าไหร่บาท เไม่ยังแต่ว่ากลางคืนคำนั้นเหมือนท่านเขานอนเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเป็นแหละเขาปิดแล้วเขาไมให้ไปใส่มาใส่ไปใส่ก็บม่มีบม่มีหม่งไปนะปิดเปิดคัน่าเขามีอินชุดเงื่อนอะไรก็ได้อืสบายสบายแต่หลวงพ่อนอยู่ที่ไปหดวงพ่อนเนาะบุญญาขโควิดเนาะก็คือ เห็นน้ากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะวันก่ตอนนี้กันห่างๆบอคอยเหลมามาหแลักแกมนได้แต่เดือนสองคำเทือนี่แหละลงเทือกับไม่น้อยมากอืมคือสิ่งที่คนสามมาเราก็ข้าเหยื่านะไม่เถอะเราก้่าเหยื่เราหนึ่อยู่เพราะตรงไหนมันก็โควิดเดินไปใช้มาใช้กัยญาไม่เถอะเออแพ้กัย่าเม้าไฟมันเดวนดีเปินดี๋ยวนดีเ่ยคนนะนะเกี่ยง สวมหน้ากากใส่กันเนี่ยโคบล่ายบ่ได้เนี่เนี่ยขั้นบใส่หน้ากากใส่กันเนี่ยบ่ครบ่บ่ครบกันบ่ครบกันเลยขอยันเจ้าเจ้าท่านค่อยแม่นบ่พี่น้องนี่เนี่คนเนาต้องสวมหน้ากากเกับกันขั้นโมซวนมุ้งพิเภกครบยด็กี้เนี่ยขั้นพุทธสวมหน้ากากบ่ครบแล้วโอเคพี่น้องคลิปนี้กับสิขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะอ่ะน้องพรานดาพี่น้องคลิปนี้กับน้องพรานสิคราฟีระจ้ากดไลค์กดตติดามกระดิ่ง ให้สองพวนทีกีเกสไม่น้อยเพนเมลี่เอเนททีกีเกสโดนแดดแจ้บายบายบายคลิไปหน,น้าเจอกันพี่น้องขอบใจหลายที่เพงจบคลิปพี่น้อง